ริมเนื้อริมน้ำอ่ะ กันเลย
ดินเนอร์ริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักบ้านวันนี้ที่แกงเลิงจานทรมานหัวใจแท้นอ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเคลียกลอ โศกกันว่าอ่านมันอีออ
จำได้บ่มอไซค์
บอกแค่ เลยนอ สายตา คน
อ๋ออยู่ในรถ
มอง
ปาล์มเอากุญแจรถให้มากดเนี่ยให้มันไปเอาของในรถ เป็นไงพ่อต้น
ละบอสงสารแน่บอ น้อง สายตาอายที่เหลียวมองยามเห็น น้องนั่นควงใส ละเบิงวิวแกงบอสดใส เจ็บใน อกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดไหลเข้า ละเจอจังจัง เห็นเขานั่งกอดเจ้า ไอ้กอดเขาน้ำตาไหล ละแกงเหลืองจานสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป โอ้ นำเขา จอย
โอ
ครับ
ได้บอได้บอ
้
บ่ได้บ่ครับ
ถามว่าได้ไหมมันได้
ได้ เอก
แต่มีทั้งมืดๆจักีหน่อย
ม เอกลักษณ์เจ้าของอยู่
ใช่
แต่ว่ากะ ฝึกซ้อมดู
ครับ
ฝึกซ้อมดูเก่งอยู่เด้ เสียงมีพลังอยู่เสียงมีพลัง พยายามฝึกซ้อมให้ดู
อันนี้คือ
เสียงมีเอกลักษณ์อยู่
คอมเมนต์จากพ่อต้นนะฮะ
เอาแม่พี่ต้นพ่อต้น
พ่อต้น
พี่น้องครับ
อย่าว่าพ่อเถอะ
พ่อต้นตัวเกิดพ่อมัน
เอิ้นพี่นั่นล่ะเอิ้นพี่เอิ้นพี่เอิ้นพ่อ
โอเค เอิ้นพี่
กูศูนย์
ต้นก็ยังมาตะกี้เอิ้นพี่ต้น
เออ เอิ้นพี่เอิ้นพี่
ไปยังไปหาบอโจยเขาไป
โอเคครับ
ครับ
พอมาบ่อันพ่อโจมาติหาพ่อโจไปสัก
ไปยังไปหา คุณอุ้งอิงกับย่างไปแล้วว่าหันเนี่ย ไปย่างไปครับ
อุ้ยโทรศัพท์
โทรศัพท์เธออยู่ใส่
โอ้ยหลง
อุ้ยปามนึกก็งง
อ๋อมันเดี๋ยวมันกระดับเอง
นั่น
ครับ
ไป อุ้งอิงย่างไปว่าหันแบบ นั่นที่ทุกอย่างมันประจวบเหมาะไปเลยเนาะ นี่ ทุกอย่างมันประจวบเหมาะหมดเลยนี่ฝั่งนี้ อุ้งอิงมานี่ อุ้งอิงมานี่
น้องอุ้งอิงเหรอ
อุ้งอิงอาจารย์
อ๋อน้องอุ้งอิงมา
ไป เฮล
ตกใจ
รู้สึกครับค่ะ
1 ล้านวันนี้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
อุ๋งอิงมาแล้วอุ๋งอิง
ไปหนามาหลังก่อนลูก ยกก่อนยกคู่ก่อน
น้องอุ๋งอิง น้องอิงก็ไรสด
ขอบคุณพี่น้อง มารัวๆเลยเนี่ย
ปาดคอมเมนต์แม่คือขึ้นสูงคือขึ้นคักแค่
เอาฟัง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 ลูกสาวขอบอกก่อน
ขอบคุณที่เอ็นดูหลานด้วยจ้าด้วยลาขอให้พ่อแม่ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อุ้ยมียอด5,000ด้วย
เดี๋ยว มือขวามือซ้ายวันนี้
แม่ รักโยมรักโยมรักโยม
บ้านห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวรักโยมต่อไปมันก็รักเงิน
ขออย่าบอกยังซาน
เพลงหยังพอ
เนี่ยของท่าน
เมื่อวานเพลงยังก่อน
ฝันบ่ท่านเคือง
จากพี่รัตนาพร
จากแม่ฮักลำพูน
แม่ฮักคำพูนนะ
ทางพี่รัตนาพรเอ้าฟังเลยครับทางฝันบ่ท่านเคืองจากอุ๋งอิงรัตนาพร
เอา
โอ้ย
อย่าบ้าแล้วหัว โอ้ยอย่า
เอออย่าห้าหลายแล้ววันนี้เสียอย่าห้าหลาย
โอเคโอเคไม่หาหลายหาหน่อย
หากวางมาตีว่าหากวางมาตีมันว่า
วันนี้ถ้าได้1 ล้านหยุดเลย
โอเค
หยุดไหน
ได้
สวัสดีนะครับ
ถ้านาเลิกกันหมดล้านนี่
เป็นพาพี่ปาล์มมาครับพ่อโจนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เป็นรัตนาพรร้องเพลงกัน
ที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยเว้า ใส่ ลบคำหมิ่นด้วยแรงหัวใจ มายืนจับไม้ส่งเสียงวอนวอน สาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง ให้หันให้สู้อย่าล้มความหวัง สิพ่ออีหยังที่อดทนไว้ คือทอดหน้าพ่อแม่ ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดฮอดคำเว้าแล้วมีแหงใจ ที่อดทนไป ให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน บางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยัง เห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าฮ้าน แค่นี้ก็ใจเบิกบาน เส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิ่ง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแฮงใจผู้เบิ่ง ลูกหลานมาขอซ่อนเพิ่งบ่ทันฮอดเคิ่ง เด้อเส้นทางฝัน
เย้
พี่น้อง
จัดให้ตามคำขอ
จัดให้ตามคำขอ ครับ แถมอีกจักเพลงบ่
อ่ะมาเดียว
ฮ้อนแฮง
มาขอเงินโหลด
เออ
นั่น
แถมอีกแน่จักเพลงลูก
เพลงอิหยังล่ะ
เออ เพลงอิหยังก็ได้
อิหยังล่ะ
มาจะลูก โอ้ย นึกว่าพออาทิตย์ตาตกใจ คือมาแล้วไปแล้ว รัตนาพรบอลแฟน
ทวน มีทวนด้วย
รัตนาพรบอลแฟน
เพลงอื่นดีกว่า
เออ เอาเพลงอื่นดีกว่า เพราะว่าอาจจะร้องไม่ได้แล้ว
พัดลมตัวนี้ บอสบอกว่าเอาพัดลม
เพลงหยังเนาะ
เอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ
อ๋อ ตัวข้างในก็มีครับ
ข้างในก็มี เอา
เอาตัวนี้ไว้นี่ครับ เปิดให้เพิ่น
โอเค อ่ะ
อ่ะ เพลงอะไรก็ได้ลูก
ตอนนี้กำลังคิดเพลงอยู่นะครับ
อ่ะ
เพลงหยัง
เพลงหยังก็ได้
เพลงหยังร้องง่ายๆ แบบ
ง่ายๆ แบบ
บอก
ให้กำลังใจคนเฮ็ดงานหนึ่งนะ
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ ก็ไว้ในคลิปหน้านะครับพี่น้อง
เออ ได้ไหม